ตั้งเลยหรือบ่
เขากัน
นี่ยังนะ ขอขอสอง สาธุสาธุเออนี่
ไอ้นั้นจะถ่ายเลย
ที่ขอถ่ายหนึ่งอ่ะเป็นไงครับ
สองหกเก้า
เอฟ ซี เด้อนะครับแคปหน้าจอไปดูด้วยครับ
ชอบ
ครับ
อ่าโอเคครับ
เดี๋ยวผมเบิ่งน้ำเนี่ยเดี๋ยวให้อาจารย์สรุปอีกทีหนึ่งเนาะ
อืม
ครับผม
อาจารย์สรุปที่หนึ่งครับอ่านะครับเอฟซี
รออาจารย์สรุปนะครับ
ชัด
ซีเด้อ เดี๋ยวให้อาจารย์เขียนให้นะครับอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันให้จบคลิปนะครับ เดี๋ยวรออาจารย์เขียนแป๊บนึง
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปไหนนะครับอ่ะ
ช่วยกันช่วยกันเดี๋ยวรออาจารย์สรุปครับ
คนละไม้คนละมือ
คนละไม้คนละมือนะครับ
อยู่ด้วยกันจนจบคลิปนะครับ เอฟซี
คนคนละมือคนละไม้
นะครับ อืม
ถ้าใครสองคนก็ได้อันนี้
ใส่กันเลย
โอ้
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมนะครับผม
อ่ะ
สาธุสาธุ
เจ๊เจ๊
อืม
มีเสียงลามน้ำเนาะ
อ่า
มันเป็น
เสือกลามน้ำเนื้อก่อน
เรื่องแค่ไหนตะกรุดนะ
น้ำเขาเนี่ย
ไว้แนว
ลูกพี่ใหญ่เรา
อันนี้คุณ
ค่อยก่อนเพื่อนเลยค่ะ
อันนั้นแล้วเพชร
คุดเขียนเอวตะกรุดเขียนเอว
อันนี้เพชรผ้ารวยไปแล้วอาจารย์สมุทร
หอยข้อกันมูเลยค่ะเห็นป่ะค่ะ
ตะกรุดเขียนเอวครับ
เอาสาธุ
อ่าไปทั้งคุณ
เอาใจกับทุกคนบ่ล่ะ
เพชรผ้ารวยทั้งดี
แจกของดีนะคะอาจารย์แจกของดี
คนโมเพชรผ้ารวยกับทั้งดีในเด้อ
เอาโหลด
ให้น้ำเด้อ
อ่ะ ทีนี้ก็จะได้รวยรวยทุกคนนะครับ
รวยรวยทุกคนเฮงเฮงทุกคน
เฮงๆทุกคนนะครับสาธุสาธุ
ทุกคนนี้
ขอขอผมสองอันเด้อ
อืม
คนละอันเด้อ
ให้น้ำเด้อ
อย่าเอามีผู้หนึ่งเอาอันหนึ่ง
เอา เดี๋ยวให้อาจารย์ยาไว้ก่อนนะหนึ่งอาจารย์ยา
ให้อาจารย์ยาก่อน มาฝากใครไว้ก็ได้หรอกค่ะ
ของรักสมรักษา ครับ
ตามนะคะ
โอ้ครับผม
ครับ
ว่า
ครับอาจารย์สมุทร
อาจารย์ เขียนตัวไหน
อ่ะรอรอสรุปเลขด้วยกันนะครับ
สุสาคร
เลขที่ไหนนะ
สาธุเอฟ ซีทุกคนทุกท่านนะครับรอลุ้นนะครับ
ทำไมมันเอายากอะ
คือคือมันหมุนยาก
อ่ะสองอันกับของอาจารย์ยา
สองเรื่องอาจารย์สมุทร
ครับ
พอหรอก
ไม่พอ
นะ
อาจารย์ยาก่อน
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวให้อาจารย์ยาก่อน
อาจารย์ยาก่อน
เอาให้เดี๋ยวให้อาจารย์ยาก่อนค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 นรักสมรักษาอยู่เดี๋ยวก่อน อ่ะที่ที่เหลือแล้วเดี๋ยวเราจะ
สองคนคนละคนละสมภาษาวันนี้อาจารย์ใหญ่
อาจารย์ยา อ่ะอาจารย์ยาไปก่อน
อาจารย์ยา
ก่อนอันนึงอันนึงเนี้ย
อ่ะ
อ่ะโอเค
ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
มีดวงน้ำมูเขาแน่
ฮะ ขอโอ้
อะไรใครก่อน เฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้
ขอดอกหนึ่ง
ขอลอง
อ่ะคนละอันคนละอันอ่ะหมด
ใช่ต้องแบ่งกัน
ต้องแบ่ง
แบ่งกันแบ่งกัน
หมดพอดี
หมดพอดีครับ
นี่เราสรุปเลขกับอาจารย์จะได้
อย่าลืมดูทางนี้นะในเด้อนะจะเหมาะอยู่ผู้เดียวว่าปากบ่จาเลยพี่น้อง
เอ้า
เข้าห้องน้ำนะครับ
น้องมานี่ได้แล้วบ่ ยังบ่
บ่บ่ปากบ่ทางไอกับบ่ดัง
บ่โอ้อีหลาของรักสมรักษาหลายอยู่ดอก
เออคนคนคนไอกับบ่ดังเลยนี่
สาธุสาธุเอฟ
ค่อยๆอยู่ผู้เดียว
สรุปครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรออาจารย์สรุปตัวเลขอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ซีทุกคนทุกท่านนะครับ รอเลขสรุปเลขนิดนึงนะครับเอฟ ซี นะครับนี่สดๆอยู่ที่ หลักกิโลนะครับ อาจารย์จะเด็ด ทำเลขนะครับงวดที่สี่นะครับ งวดที่สี่แล้วนะครับ
เอาอาจารย์คณะอาจารย์นี่ไง
งวดที่สี่แล้วนะครับ เอฟ ซี งวดที่สี่แล้วจะเข้าไหม
ช่องสุรินทร์เขาบอกให้ผมเลยอยู่ไกลกว่าหมู่
สองอำเภอสองอำเภอ นะอาจารย์มาแล้วอาจารย์มาแล้ว
อาจารย์แล้วครับ
อาจารย์มาแล้ว
อาจารย์มาแล้วรอสรุปอาจารย์นิดนึง
เอามาถ่ายไว้
กล้องไม่เหมือนนางธรณี
สาธุอาจารย์จะสรุปเลขให้นะครับ
เดี๋ยวอาจารย์จะสรุปเลขให้เด้อพี่น้อง
หกที่ภูเขาบ่อยู่ ว่าบ่ได้อยู่อีหลีหกหกนอนอยู่โรงพยาบาล
มากับค่ายออกมาเด้อมาข้อไว้ในกระดาษ
ผมผมผมมาว่าท่าน ช่วงที่
เอาไว้ใส่หูสองตัว
เป็นให้หกหก
ผมหูอยู่ สองตัวละ ว่าจะมาเบิ้ลวะไปมาบ่เบิ้ลดิ
เกือบเกือบเบิ้ลโน่
เกือบเบิ้ลแปดแปดเลย หมุนไป เข้ากันหมด
สาธุสาธุเดี๋ยวอาจารย์สรุปตัวเลขให้นะครับ
ฝากช่องคนสุรินทร์ทีวีติดตามช่องสีขอรคุณทีวีนั่นเด้อครับสามคนกับคนอยู่ตอนนี้นะครับ
ทางไหนเนาะ ทางคน
ฮ่าฮ่าฮ่าเบิ่งดีๆเด้อครับ มาท่านไหนน้ำของ
นะอาจารย์หยิบกระดาษออกมาแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปตัวเลขด้วยกันกับอาจารย์จเด็ดนะครับคุณผู้ชมอาจารย์จเด็ดเมืองสุรินทร์นะครับ
งวดที่สี่แล้วนะครับ
งวดที่สี่แล้ว
ที่สี่แล้วครับ งวดที่แล้วหกหก ตรงๆเลยบ่ต้องกลับ
ครับ กลับแม่นบ่ถือครับ
กลับเก้าเก้า
กลับไปเก้าเก้าบ่ถือนะครับงวดที่แล้วหกหกตรงๆนะครับ
ตรงเลย
นะครับผม เรามาสรุป